สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันในต้นปี 2569 นี้ในเดือนมกราคมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินความรักเราจะมาเริ่มจากในเรื่องของการงานของชาวลัคนาราศีกันในเดือนมกราคม คุณได้ไพ่พระเทวฤาษีคุณได้ไพ่พระนางเบญจกัลยาณีและคุณได้ไพ่พญายมราชนะครับอยากจะบอกว่าชาวลัคนาราศีกันนั้นในช่วงจังหวะเวลานี้หลายๆคนนั้นมีโอกาสที่จะเปลี่ยนงานค่อนข้างสูงเลยทีเดียวแต่การเปลี่ยนงานของคุณนั้นมีโอกาสที่จะได้รับโอกาสใหม่ๆมีโอกาสที่จะได้เติบโตมีโอกาสที่จะได้ทำงานในสิ่งที่ไม่เคยทำและจะทำให้คุณนั้นมีช่องทางดีๆสร้างความมั่นคงให้กับในเรื่องของการงานได้เป็นอย่างดีอาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆที่อาจจะเกิดขึ้นสำหรับชาวลัคนาราศีกันในช่วงจังหวะเวลานี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงเช่นเดียวกันสำหรับคนที่ทำงานกันเป็นทีมนั้นจะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีกันนั้นมีการงานโอกาสที่จะสร้างความมั่นคงในเรื่องของการประกอบอาชีพได้เป็นอย่างดีและอาจจะสร้างความมั่นคงสร้างรายได้ให้กับชาวลัคนาราศีกันในช่วงนี้เป็นที่พึงพออกพอใจเลยทีเดียวแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณจะต้องทำงานร่วมกับคนอื่นอย่ายึดถือตัวเองเป็นหลักเชื่อว่าการงานของคุณนั้นจะพัฒนาต่อยอดไปในทิศทางที่ดีขึ้นในช่วงจังหวะเวลานี้มีโอกาสที่จะได้งานที่คาดไม่ถึงมีโอกาสที่จะได้งานที่คุณนั้นไม่คาดคิดมาก่อนทำให้ชาวลัคนาราศีกันนั้นอาจจะต้องลงมือลงแรงแต่คุณนั้นก็จะเป็นคนที่ทุ่มเทเป็นคนฉลาดและเป็นคนที่ว่องไวจะทำให้คุณนั้นสามารถที่จะรับอะไรสิ่งใหม่ๆที่เกี่ยวกับการงานใหม่ๆโครงการใหม่ๆได้เป็นอย่างดีเพียงแค่ว่าคุณจะต้องมีทีมงานคุณจะต้องมีเพื่อนร่วมงานหรือมีผู้ให้คำปรึกษาซึ่งจะทำให้ชาวลัคนาราศีกันนั้นมีการงานที่โดดเด่นขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยทีเดียวการเงินของชาวลัคนาราศีกันในต้นปี 2569 ในเดือนมกราคมนี้ คุณได้ไพ่ท้าววิรูปักษ์ได้ไพ่ท้าววิรูหกและได้ไพ่พระโคนนทิในเดือนนี้ชาวลัคนาราศีกันนั้นอาจจะต้องแบกรับภาระเกี่ยวกับในเรื่องของค่าใช้จ่ายหรือในเรื่องของการเงินมากสักหน่อยคุณอาจจะมีความเครียดความกังวลเกี่ยวกับการหาเงินหาทองหรือเป็นผลจากการที่คุณนั้นอาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายติดค้างในอดีตที่ผ่านมาทำให้คุณนั้นมีความกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของการเงินค่อนข้างสูงอยากจะบอกแบบนี้ครับว่าชาวลัคนาราศีกันในเดือนมกราคมนี้ขอให้คุณนั้นตั้งอกตั้งใจทำงานหรือมีช่องทางในเรื่องของการหาโอกาสใหม่ๆในเรื่องของการเงินขอให้คุณทำทุกอย่างอย่างหนักแน่นและอย่างขยันมีวินัยเชื่อว่าโอกาสต่างๆเหล่านั้นจะมีคนอื่นคอยดูคุณอยู่ว่าคุณได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจและมีความตั้งใจจริงสักแค่ไหนหากคุณมีความตั้งใจจริงจะมีคนให้การสนับสนุนในเรื่องการเงินของคุณได้อย่างแน่นอนเงื่อนไขหรือความเครียดที่อาจจะเกิดขึ้นในเรื่องของค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเงินของชาวลัคนาราศีกันก็จะค่อยๆผ่อนคลายไปอีกทั้งในช่วงจังหวะเวลานี้คุณจะต้องเป็นผู้วางแผนและคุณจะต้องเป็นผู้ควบคุมค่าใช้จ่ายด้วยตัวเองให้มากเป็นพิเศษเพราะไม่อย่างนั้นแล้วอาจจะมีสิ่งที่รั่วไหล ซึ่งเกิดขึ้นได้อยู่ตลอดเวลาแต่ถ้าหากคุณนั้นเป็นคนคุมการเงินเองเป็นคนที่มีความเข้มแข็งเป็นคนที่มองไปข้างหน้าเชื่อว่าคุณจะสามารถที่จะรับมืออยู่และจะเป็นเสาหลักให้กับคนรอบข้างแม้กระทั่งตัวคุณเองได้เป็นอย่างดีเพียงแค่ว่าคุณจะต้องมีวินัยคุณจะต้องมีความอดทนกล้าขยันและจะทำให้ชาวลัคนาราศีกันในเดือนมกราคมนี้จะมีโอกาสใหม่ๆในเรื่องของการเงินเข้ามาอย่างเห็นได้ชัดเลยทีเดียวโดยเฉพาะจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยเกื้อหนุนสนับสนุนจากความตั้งใจจริงของคุณอย่างปฏิเสธไม่ได้ความรักของชาวลัคนาราศีกันในเดือนมกราคมนี้ คุณได้ไพ่เทพเสาคุณได้ไพ่พระนางเบญจกัลยาณีและคุณได้ไพ่เทพพุทธนะครับสำหรับคนโสดของชาวลัคนาราศีกันนั้นต้องบอกว่าช่วงนี้คุณมีโอกาสที่จะได้เดินทางพบปะผู้คนเจอคนมากหน้าหลายตามีโอกาสที่จะชื่นชอบหรือมีโอกาสที่จะถูกชะตากับคนในต่างถิ่นต่างแดนได้เป็นอย่างดีโดยเฉพาะในเรื่องของการดีลงานหากคุณนั้นมีการเดินทางหรือมีการติดต่อประสานงานหรือมีการพูดคุยกับคนที่เข้ามาหาคุณคุณมีโอกาสที่จะถูกใจมากเป็นพิเศษเพียงแค่ว่าตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าคนที่เข้ามาจะทำให้คุณนั้นต้องเสียเวลาหรือไม่ช่วยเสริมสร้างความมั่นคงในการคบหาดูใจทำให้คุณนั้นจะต้องคัดกรองคนที่เข้ามาอย่างพิถีพิถันเพราะไม่อย่างนั้นแล้วหากคุณไปเจอคุณอาจจะเจอคนที่ถูกใจในช่วงต้นและช่วงปลายนั้นคุณอาจจะต้องเจอกับสิ่งที่คุณนั้นไม่เคยคิดมาก่อนดังนั้นในช่วงนี้จะทำอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับในเรื่องของความรักชาวลัคนาราศีกันที่ยังเป็นโสดอยู่นั้นคุณจะต้องมีความอดทนต้องใช้เวลาในการคบหาในการดูใจในการเรียนรู้จะทำให้คุณนั้นได้เจอคนถูกอกถูกใจมากเป็นพิเศษมีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นอย่างแน่นอนในเดือนมกราคมนี้สำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วหรือมีคนรักอยู่แล้วชาวลัคนาราศีกันนั้นต้องบอกแบบนี้นะครับว่าคุณมีโอกาสที่จะได้เดินทางท่องเที่ยวมีความใส่อกใส่ใจซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีจะทำให้คุณนั้นมีความสุขมีความอบอุ่นใจอย่างบอกไม่ถูกเลยทีเดียวเพียงแค่ว่าช่วงนี้คุณอย่าอารมณ์ร้อนคุณอย่าหงุดหงิดง่ายหรืออีกฝ่ายหนึ่งถ้าหากเขาอารมณ์ร้อนมาคุณจะต้องใจเย็นๆอย่าพยายามที่จะโต้เถียงขอให้คุณนั้นยึดถือความเป็นตัวตนของคุณให้มากเพราะคุณนั้นเป็นเปรียบเสมือนคนเป็นผู้ให้และมีความสุขจะทำให้ชาวลัคนาราศีกันนั้นประคับประคองครอบครัวและคนรักนั้นไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนคุณจะมีการเห็นอกเห็นใจการช่วยเหลือเกื้อกูลกันไปท่องเที่ยวร่วมกันเพียงแค่ว่าในบางจังหวะในบางเวลาที่คุณนั้นอาจจะอารมณ์เสียหรือหงุดหงิดง่ายก็อาจจะทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งหรือมีปากเสียงกันได้โดยไม่จำเป็นและนี่ก็คือดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันประจำเดือนมกราคมนี้ครับ